ก็ขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมีกฎเกี่ยวกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะฮะทั้ง8ข้อ มาบอกให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบนะฮะก็ทราบเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับแม่ เริ่มกันที่ข้อ1เลยนะครับ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่ล่อแหลมเกินไป โดยรณรงค์ให้ใส่เสื้อผ้าไทยนะครับ ผ้าพื้นเมือง หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าลายดอกครับ ตามมาด้วยข้อ2เลยครับ ห้ามจำหน่ายและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณที่มีการจัดงานกิจกรรมงานสงกรานต์นะครับ ถึงจะไม่ใช่บริเวณที่มีการจัดงานกิจกรรมสงกรานต์นะ ผมว่าก็ไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์อยู่ดีนะครับ มันอันตรายครับ ไม่ควรจะดื่มกันเลย จะดื่มกันเลยครับ กูขอร้องล่ะ แล้วต่อมาด้วยข้อ3ครับ ห้ามเล่นน้ำที่มีสิ่งเจือปนแป้งน้ำแข็งและโฟมนะครับ จริงๆเราสามารถเล่นได้นะฮะ ถ้าเกิดไม่เป็นอันตรายหรือไม่เป็นเดือดร้อนต่อใครนะครับ แป้งเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นแป้งเย็นเนี่ย เข้าตานี่ชิบหายวายวอดนะ ถ้าเกิดแบบโป๊ะโป๊ะอ้อเจ็บเอื้อตายอย่างนี้แน่นอนครับ แม่เกิดขึ้นมา ถ้าเกิดไปปะโดนแบบเจ้าหน้าที่พนักงานนะฮะ แบบอย่างเงี้ยครับ โอ้โห มีเรื่องชกต่อยแน่ครับ โดนสวนแน่นอนครับ โดนป่าอย่างนี้ ชิบหายวายวอดกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ เราจะสามารถโปะอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ แต่ถ้าเกิด แบบ มันเป็นอย่างนี้ครับ เกือบจะเข้าตาแล้วครับ ถ้าเข้าตานี่ ผมเป็นอันตรายมากเลยนะฮะ เราควรจะเลิกใช้แป้งเย็นนะฮะ เรามาใช้ดินสอพองนะครับ นี่แหละครับดินสอพอง ก็สามารถลดสิวได้ด้วยนะครับ ผมอ่านเจอมา แต่ถ้าเกิดคุณเจอคนประเภทแบบนี้นะฮะ ให้โปะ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 ยัดไปเลยครับ อย่าไปกลัวครับ มีน้ำแข็งก็สาดใส่แม่งเลยฮะ โอ้ ไม่น่าเลย ตามมาติดกับข้อ4ครับ ห้ามใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง หรืออุปกรณ์เล่นน้ำที่อาจเกิดอันตราย หรือเกิดอันตราย อาจเกิดอันตรายนี่ก็อันตรายแล้วนะฮะ ถือว่ายังมีโอกาสในการเกิดอันตรายเกิดขึ้น โดยเนี่ย รณรงค์ให้ใช้ขันน้ำตามประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ ปืนฉีดน้ำ ไม่มี3อันวะ นี่แหละครับ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะฮะ เราไม่ควรที่จะมาเล่นกันนะครับ เราควรจะใช้ปืนฉีดน้ำอีกแบบหนึ่งนะ อย่างแบบเนี้ยครับ ควรจะใช้แบบนี้นะ ผมว่ามันก็เป็นปืนฉีดน้ำที่ไม่อันตรายมากนะ ผมว่านะ แล้วก็สาวๆครับ กรุณาดูแลรักษาตัวด้วยนะฮะ เนื่องจากในเน็ตเนี่ยมีอย่างนี้ครับ Make up Remove นะฮะ อาจจะถ้าเกิดเข้าตานี่อาจจะตาบอดได้เลยนะ ผมเป็นห่วงครับ ขอพักแป๊บนึง รู้สึกเหนื่อย ตามมาด้วยข้อ5ครับ ห้ามขับรถกระบะบรรทุกน้ำในการเล่นน้ำสงกรานต์ไปในที่ชุมชนหรือบริเวณจัดงานนะครับ จริงๆผมว่าที่ห้ามอย่างนี้ก็น่าจะเป็นจากพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถขายของได้นะฮะแม่ รถเต็มนี่ติดแออัดกันหมดเลยครับ ข้อ6นะครับ แสดงภาพลักษณ์ที่เหมาะสมในการเล่นน้ำสงกรานต์ โดยรณรงค์ไม่ให้มีการแสดงหรือการเต้นที่ไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยนะครับ ถ้าคุกเข่านี้ไม่ควรจะเต้นนะฮะ ใช่ครับ ถ้าคุกเข่านี้ไม่ควรจะเต้น และ ถ้า อุโมงค์นี้ก็ไม่ควรจะเต้นนะครับ มันเป็นการ เปิดทางของรถไฟนะฮะ รถไฟคงไม่อยากจะเข้าไปหรอกครับ เราควรจะเล่นกันแบบนี้ฮะ เล่นแบบชิลๆนะครับ ฉีดน้ำกันก็พอละ เต้นแบบสบายๆ เอ้อ เฮ้ยนั่นมันใครอ่ะ ข้อ 7 ครับ หากมีการจัดกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ ขอให้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องและส่งเสริมกับประเพณีของประเทศไทยกันนะครับ ส่วนข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ ขอให้มีการกำหนดเวลาในการเล่นน้ำที่ชัดเจน เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรนะครับ และการเกิดอาชญากรรมในยามวิกาลนะครับ ข้อนี้ผมว่าควรจะต้องทำกันเลยครับ ก็ถ้าใครที่จะเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ก็ดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเองด้วยนะครับ ดูแลสิ่งของภายนอกและภายในร่างกายนะ แต่งตัวให้มิดชิดนะครับ และขอให้เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ